สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊กเหมือนเช่นเคยนะคะ ติ๊กพามาชมกล้วยไม้แคทลียา ดอกกำลังบานออกมา ในกระถางใบนี้ จะเป็นแคทลียาที่มีลักษณะดอกขนาดกลางนะคะ ในซองดอกของเขาจะมีอยู่หนึ่ง หนึ่งดอกช่อดอกนะคะ สำหรับแคทลียาดอกขนาดกลางนี้ ในกอกระถางต้นใหญ่ๆนี้จะมีการแทงช่อดอกออกมาสองซอง มีการบานออกมาให้เห็นให้ชมพร้อมกันนะคะ แคทลียาดอกกลางนี้กลิ่นไม่มีเลยนะคะ ดอกสวย แต่กลิ่นของดอกจะไม่มี ความสวยของดอกสีดอก เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันเลยนะคะ ปลูกแคทลียาในกระถางดินเผา กอฟอร์มกออย่างใหญ่ๆ มีการแตกหน่อออกมา ลักษณะดอกของแคทลียาในกระถางใบนี้ ดอกของสีของแคทลียานี้จะเป็นสีม่วง ม่วงจะมีลักษณะม่วงอ่อนในกลีบดอก กลีบใบของม่วงแคทลียาสีอ่อน แล้วจะมีปาก ขอบปากที่มีลักษณะหยักเล็กน้อย ตรงข้างในปลายตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วงที่มีลักษณะสีม่วงเข้ม แล้วก็ตัดกันกับสีเหลือง เป็นกล้วยไม้ชนิดพันธุ์ที่มีลักษณะสีที่สวยแล้วก็น่าชมอีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ดอกก็บานก่อน ลักษณะสีก็ต้นเดียวกันสีเหมือนกันเลยนะคะ การปลูกแคทลียา ในกระถางนี้ ก็จะได้ชมเห็นดอกของเขาบานพร้อมๆกัน ลักษณะสวยงามของแคทลียา ดอกขนาดกลาง สีม่วงอ่อน ทำให้ ชมเพลินๆเลยนะคะ มาดูกอของแคทลียาจะมี หน่อที่แตกออกมาใหม่ ในหน่อนี้ ก็จะเป็นลูกลำที่แตกพร้อมที่จะ มีซองดอก กระถางที่ใช้ปลูกที่นี่ก็จะเป็นกระถางดินเผา จะทำให้รากของแคทลียา เดินดีเลยนะคะสำหรับกระถางดินเผา ช่วยให้ รากเดินดีแตกกอไว ติ๊กก็ได้พาทุกท่านมาชมกล้วยไม้แคทลียาบาน ที่สวนบ้านติ๊กเองนะคะ แคทลียาชนิดพันธุ์นี้เป็นดอกที่ มีลักษณะสีม่วงอ่อน แล้วก็ตรงปากก็จะมีลักษณะม่วงที่เข้มนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น สีเหลืองทำให้ตัดกันดูแล้วสวยงามมากเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ